สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ หลายๆคนก็คงจะได้ติดตาม Nookkie Pretty กะเทยช่างฝันนะใช่ว่าส่วนใหญ่คุณแม่เทพก็จะดุพี่นุกกี้ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้นะคะนุกกี้จะดุแม่บ้างนะคะ เดี๋ยวจะต้องสอนกันบ้างแหละนะ มันไม่ไหวแล้ว มีคนเข้ามาดูยังคะ มีคนเข้ามาดูกันยังเอ่ย <laughs> แม่ คลิปนี้นะคะบอกไว้เลยนะคะ18บวกนะคะโลกสวยไม่เหมาะหายไปนะจ๊ะเนาะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปเฉพาะเลยนะคะก็คือว่าปกติส่วนมากแม่จะสอนลูกใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้ลูกจะสอนแม่นะ วันนี้มันวันอะไรแม่ลูกถาม <laughs> อย่ามากาขายอย่ามา <laughs> มันไม่ได้จริงๆเดี๋ยววันนี้แหละมันไม่ได้แม่
อืม ไม่หยังลูกหล่ะ
อย่ามาผิดมากๆเลยเกือบแล้วเกือบจะเสียเงินให้กับตำรวจไม่รู้ตัวเนาะทำการเป็นแม่โตอายุแค่นี้แล้วนะ50กว่าๆจะ60แล้วนะแม่นะแม่
61แล้วไอ้สัตว์
แม่อย่ามาทำเป็นเด็กเหมือนเล่นขายข้าวแกงแม่รู้ไหมว่าถ้ามันโดนขึ้นมามันจะเสียหายขนาดไหนฮะแม่ทำอย่างกับว่าโคตรพ่อโคตรแม่เรารวยแล้วงั้นเหรอฮะแม่ฮะ คือเรื่องของเรื่องวันนี้มันวันอะไรแม่ วันนี้มันวันพระ
กูอ่านหนังสือบ่เป็น
แล้ววันพระใหญ่ไหม
กูอ่านหนังสือบ่เป็น
แล้ววันนี้คือวันพระใหญ่เขาห้ามขายแอลกอฮอล์ถูกไหมคะเนาะเมื่อกี้เนี้ยนุกกี้แค่ภาพสดนะคะแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาซื้อเบียร์นุกกี้ก็บอกว่าอย่าขายแต่คราวนี้คือจะไปหยิบให้เขา นี่ก็เลยต้องพักคลิปเลยค่ะขอไฟกับลูกค้าคนนั้นก่อนว่า วันนี้มันวันอะไรฮะมันเป็นวันพระใหญ่เขาห้ามขาย ถ้าเกิดโดนขึ้นมามันเดี๋ยวนี้ค่าปรับมันไม่ได้แค่ห้าแล้วนะมันปรับหลายหมื่นเลยนะคะแล้วเนี่ยมันร้านอะไรมันร้านชื่อนุก แม่แล้วคนที่โดนคือนุกแล้วใครติดคุกนุกติดคุก ทุกวันนี้แม่เป็นแค่ลูกจ้างนะที่มาอยู่ในร้านนี้ แม่ นุกเข้าใจเลยค่ะว่าทำไมยายเขาถึงตัดหัวตัดหางแล้วก็ไล่ออกไปจากบ้านก็เพราะเขาเป็นคนที่นิสัยแบบนี้ไงทำไมยายถึงตาเขาถึงบอกว่าแม่เนี่ยเป็นลูกที่แบบว่าคือเขาตัดหางปล่อยไว้เขาไม่เอาเลยอ่ะเพราะว่าเวลาเขาทำผิดเขาก็ทำเสใส่เขาไม่สนใจอะไรแบบนี้ค่ะนุกบอกเลยนะแม่ทุกวันพระใหญ่นะทุกปีมันจะมีกี่วันที่เขากฎหมายเขาบอกห้าม <laughs> อย่าเพิ่ง โอ๊ยแม่มันเป็นเรื่องซีเรียสนะแม่แม่อย่าทำแบบนี้อีกต่อไปนะมันอันตรายถ้าเกิดเป็นพวกตำรวจนอกเครื่องแบบมาเขามาตรวจล่ะเกิดมาหลอกซื้อแม่ล่ะคนที่โดนจับคือนุกเพราะร้านนี่มันเป็นชื่อนุก แล้วแม่เป็นคนเห็นกับตัวถ้าเกิดตำรวจจับแม่ก็บอกอ๋อนี่ไม่ใช่ร้านชื่อฉันร้านชื่อนุก <laughs> สรุปกูโดนแล้วมันเสียหลายหมื่นนะแม่ ดูดิคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวทักทายเพื่อนๆก่อนวันนี้พี่นุกกี้ออกขอดุคุณแม่เทพก่อนนิดนึงค่ะเนาะ เลยยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณนะคะทุกคนคิดถึงทุกคนเหมือนกันค่ะพี่นุกกี้อยู่ร่มเกล้าก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปมาช่วงนี้ไง วันนี้กลับมาแล้วแต่เมื่อกี้นี้มีประเด็น เกือบแล้วแล้วเนี่ยตังก็ซื้อให้มันให้แล้วนะทองก็ซื้อให้นะวันแม่น่ะ นะ ทำไมแม่หัวเราะภูมิใจในตัวนุกเหรอ
<laughs> สัตว์ ยืมกูไป2,000เอามาเงินมาคืนกู2,000นุกให้แม่จ่ายแม่ขอบคุณที่ลูกทำดีกับแม่แม่จะไม่เคยลืม ลูกดีกับแม่ถึงขนาดนี้
วันนี้แม่เอาเขาถามว่าวันนี้แม่ไปทำบุญที่ไหน
แม่ยังไม่ได้ไปเลยลูกแม่ตื่นไม่ไหว
นะ ไปพรุ่งนี้เนาะ
แม่ไม่สบาย
ไม่สบายอะไรนี่พี่นุกกี้ซื้อทองให้แม่นะคะแล้วก็เอาเงินมาให้คุณแม่แล้วคุณแม่เกือบจะหาเรื่องตารางเอาคุกมาให้พี่นุกกี้อีกเมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้ตอนถ่ายภาพสดคลิปแรกอะ มาซื้อเบียร์โอ้ยพี่บอกว่าอย่าแล้วนะอย่านะอย่าทำนะคะมึงจะหยิบไปขายมึงเขาอยู่ตรงนี้เป็นไรให้เขาไปโอ้ยมันไม่ได้นะอีคนรู้จักกันนั่นแหละตัวดีเลยค่ะเพื่อนๆเกิดโดนขึ้นมาน่ะหลายหมื่นเลยนะคะ พี่นุกกี้มีแผนจะไปแปลงเพศทำนมใหม่ด้วย
ของกูมีไม่เอ็ดเลย
แม่
แบ่งไปก็ได้ไม่ต้องไปได้
แม่มีFC จากทางอีสานมาพูดภาษาอีสานให้ฟังหน่อยเด้อ
โอ้ยแม่ก็เว้าอีสานอยู่ลูกหล่าเอ้ยแม่ไม่อยู่ไทยโดนแล้ว
อุ้ยแม่มีFC ทางเหนือเขาอยากให้แม่พูดภาษาเหนือเหมือนกัน
โอ้ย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 
เดี๋ยวเขาน้อยใจพูดอีสานได้ทำไมพูดเหนือไม่ได้
พูด
พูดเหนือได้ก็
ได้ค่ะ
ได้ เจ้า
น้องคนเหนือจังหวัดหยังน้อง
จังหวัดแพร่เจ้า
คนแป้บ่
คนน่านเจ้า
คนนาดไหนวะ
อ๋อ no อะไรนะ หนูมาจากลำปางเจ้า <laughs> แม่มีคนใต้มาเดี๋ยวคนใต้เขาจะน้อยใจพูดใต้แหล่งใต้
โอ้ ยมันคนใต้ที่ไหนอะมันไม่ใช่ใต้
แหล่งใต้แหล่งใต
อ๋อแม่แรงบ่เป็น
้ <laughs> แม่แหล่งมาเป็นไตทุ่นแม่อยู่ไตทุ่น
อืม
ไม่ได้แม่ไม่ได้คนใต้แม่คนไตทุ่น
แม่ไม่ใช่คนใต้แม่อยู่หาดใหญ่
<laughs> FC หาดใหญ่ แม่ ไม่ต้องเล่นแล้วโตแล้วนะแม่นะ
วัดแซ่บ
หงอกก็จะสองสีแล้วนะ อย่
ไม่มีสีดำขาวอย่างเดียวนี่แม่โกบ
<laughs> าทำนะนุกขอร้องนะวันพระใหญ่นะอย่าเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆ
1 hour
<laughs> นะขอร้องนะ แต่มันโดน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แม่ ดูดิคะแม่เนี่ยเวลาพี่นุกกี้ทำผิดนะเขาจะด่ายิ่งกว่านะเวลาเขาทำผิดเวลานุกกี้จะเอกเขาจะเป็นคนแบบนี้แหละนิสัยไม่ดีเลยแม่เทพหอมหนูหน่อยสิ
โดน ไม่10 วันมันยังไม่อาบน้ำ
โอ้ยแม่มี FC คนใต้ด้วยนะคะคุณแม่
ไต่ไหนอะหนูไต่หนูไต่ไหนอะ
เขาอะคนใต้อะแม่ไตทุ่น
มึงตแม่ไม่ใช่ไต่รุ่นเนอะ
แม่เนี่ยแม่ได้ดูข่าวไหมที่เขื่อนแตกที่ลาวอ่ะพี่ชาวลาวอ่ะ
แค่มึง กูเป็นคนที่ไม่ดูหนังดูละคร
อ๋อเหรอ แม่รู้ใช่ไหม
โอ้โหแม่ไม่ใช่คนโง่นะ
แม่พูด ให้กำลังใจคนลาวนี้ไหนๆก็เป็นเมืองพี่เมืองน้องเรา
เอ้า ก็น้ามึงอยู่เมืองอยู่ลาวอ่ะ
น้าของพี่นุกกี้เป็นคนลาวค่ะเป็นคน
มันไม่ใช่คนลาวมันคนหนองคายมันไปมีผัวคนลาว
อ๋ออ้าว
ไอ้ป๊อกป๊อกถ้าโตได้มึงคลิปนี่ ถ้าโตจำเอ้ยได้นะมึงเด้อนะเอ้ยนะ
แม่เขาจำแม่เขาตายไปแล้วป้าป๊อกอะ
ใครบอก
อ้าวแม่
ป้านนป้ามึงนน
ป้าอ๋ออ้าวแล้วป้าที่เขาได้แฟนเวียดนามอยู่นะ
ไอ้นี่นะ
อ๋อเหรอวิทำไมแม่มีทำไมพี่น้องแม่เยอะจังเลยอะ
เอ้า แค่4 คนมันเยอะเหรอ
ยายแม่คงจะเป็นคนยายคงจะเป็นคนที่สวยน่าดูเลยเนาะ
สวยไม่สวยก็มีผัวก่อนกูอะ
<laughs>
ลองมาก็เป็นกู
อ๋อยายใช่ไหม
สวยกว่ามึงอะ
<laughs> เออสวยไม่สวยก็มี
กูก็มีผัวก่อนนะ
<laughs> โอเคอ่านคอมเมนต์ก่อนดีกว่าค่ะเซฮายทุกคนนะคะพี่นุกกี้อาจจะอ่านคอมเมนต์ได้ไม่ทุกคนนะเพราะว่ามัวต้องสอนเมื่อกี้ไงเกือบแล้วโดนถ้าเกิด ตำรวจอยู่นะอีดอกเอ้ยร้านกูแล้วร้านก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลยชิบหายเลยขายกำไรบาท2 บาท
ใครบอก
อะไรนะแม่
กำไรกูขายวันหนึ่งได้ 2-3 พันไอ้บ้า
แม่ FC จากฮ่องกงค่ะพูดภาษาฮ่องกงที่
มันก็ต้องส่งแล้วส่งมาได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> พูดไม่ได้ FC สงขลาแม่คนใต้
คนส่งค่าแล้ว
<coughs> ตลกทุกครั้งที่ดูคลิปถึงคุณแม่เทพนะคะสวัสดีค่ะแม่เทพสบายดีไหมคะสบายดีนะคะ
โอ้ยแม่บ่สบายได้จังไหนเนาะลูกมึงในหุ่นแม่ก็เพราะมันสบายนี่แหละ
แม่เรามากอดกัน
มา แม่
<laughs> ทำไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ทำไม่ได้นี่ก็จะถึงวันแม่นะคะสิงหานี้พี่นุกกี้ก็ซื้อทอง
ไม่ใช่นะอย่าไปฟังมันแม่หาด้วยลำแข้งตัวเอง เผลอๆ มันบอกว่ามันเคยยืมแหวนไปใส่มันเอาของแม่ไปขายเลย
ใช่พี่นุกจะโดนจับเอาเพราะแม่ทำแบบนี้แม่อย่าเลินเล่อนะแม้แต่คนรู้จักก็ห้ามขอเขาไปเลยว่าอย่าทำเลยขอเดี๋ยวมันเดือดร้อนเกิดพลาดขึ้นมาแม่เสียใส่ 40,000 50,000 แล้วนะแม่
คนเรามันลืมได้
มันไม่ได้แม่
เข้าใจไหม ได้
แล้วร้านนี่มันชื่อนุกน่ะ
มึงเถียงกูใช่ไหม
แม่
มึงเถียงกูใช่ไหม
แล้วคนที่โดนคือนุก
เรื่องของมึงสิมึงเถียงพูดแล้วมึงเถียงกูกูเป็นแม่ของมึงหยุด
แม่อย่ามา แม่อย่ามาทำแบบนี้
หยุด
ว้าย แม่อะนิสัยไม่ดีเลยอะ
อย่าเสียงดังมากลูกบ้านนอน
โอเคหลายๆคนก็อยากจะรู้การเปลี่ยนแปลงของพี่นุกกี้นะคะว่าพี่นุกกี้สวยขึ้นไหมพี่นุกกี้โอเคไหมคะเพื่อนๆอันนี้ชุดใหม่ของพี่นุกกี้ค่ะเป็นชุดยีนนะคะพี่นุกกี้ใส่สวยไหมคะ
สวย
แม่โอ้ยอุบัติเหตุนะคะ
เดี๋ยวถ้าเหยียบลูกกูนะ
<laughs> เนี่ยมาทักทายน้องกล้วยก่อนแล้วอุ้ยสิวก็มีเหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็หายไปเยอะเหมือนกันนะคะ นี่น้องกล้วยเฮ้ยไม่ค่อยสบายค่ะอายุเยอะแล้วเห็นไหมหลายคนที่ติดตามพี่นุกกี้พี่เตี้ยเฮยช่างฝันก็จะรู้จักน้องกล้วยใช่ไหมคะตอนนี้เขาอายุเยอะแล้วเมื่อ
ไม่สบาย
3-4 ปีที่แล้วยังดูแบบแข็งแรงอยู่เลยเนาะตอนนี้อย่างว่าเนาะ อายุมากแล้วนะป้ากล้วย
ลุงสิ
อ๋อลุงกล้วย <laughs> เอาไป
ตาคุณตากล้วยขา
แม่ FC จากญี่ปุ่นทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นสิ อะไรนะมาโตนันมาเซ
มึงเซมากูเตะเลย
<laughs> ขอโทษนะคะพูดภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นค่ะไม่ได้ล้อเล่นนะ พี่นุกกี้ล้างจานให้แม่เทพยังพี่นุกกี้แพ้น้ำยาล้างจานนะคะ
หนู ไม่ใช่ว่าอีคุกกี้น้องมันก็ไม่เคยล้างเวลาออกสื่อนะทำงานให้แม่ทุกอย่างแต่เปล่าเลยใครมีลูกอย่างแม่นะ พูดไม่ออกว่ะ
สวัสดีค่ะพี่นุกกี้ดีใจที่เลี้ยงชาบูให้นะคะพี่เนยอย่าตอแหลนะคะเป็นคนสวยแล้วก็ยืนหนึ่งคนหนึ่งนะคะ
ไหนไอ้เนยไอ้เนย
กลับบ้านไปกลับไปใต้แล้วกลับไปภูเก็ตแล้วพี่เนย
ไอ้เนย
นี่ไงที่เขามาพิมพ์พี่เนย
เนยยังอยู่เหรอนี่
ยังอยู่อุ้ยเขาเป็นดวงเป็นดาวช่วงนี้เป็นนางชงนางโชว์
ไอ้เนยเนี่ยนะ
เขายัง
แล้วมาทำไมไม่มาเยี่ยมแม่เนย ลืมแม่เลยเหรอ แม่แก่แม่ก็ยังสวยนะลูก
ขอ1,000ไหม
ขอพันไม่ถึง500ก็ยังดีว่ะ
แม่เมื่อวานนั้นเขาไปมาผู้ชายให้ตั้ง10,000
โอ้โห
แล้วเขาก็ไปลงเขาก็ไปนู่นนี่ไปแล้วเรามา
แล้วทำไมมึงมามึงไม่ให้เงินกูสักบาท
นี่ไงแม่เงินเนี่ย
อันนี้เงินกู
<laughs> อย่ามา
อย่ามามึงกล้าสาบานได้ไหม
ช่วงเนี้ย แม่ FC จากเวียงจันทน์
หืม
คุยดิ
เหรอ
นี่เขาติดตามจากคนเวียงจันทน์
โอ้จากเวียงจันทน์บ่น้องสาวว่าแม่อยู่เวียงจันทน์เด้อมีผัวคนลาว
แม่อีแบ็กมาแล้วเชื่อแม่ค่ะอีแบ็กอภิสิทธิ์จำได้ไหมอีแบ็กอะ
แม็กไหนวะ
อีแบ็กที่มันมากับพวกดิวกับป๊อปจำได้ไหมอันนั้นอะขาวๆที่ขับรถฟอร์จูเนอร์อะ
อ๋อเอออีแบ็กเอออยู่ไหนอะ
นี่นางขายกระเป๋าล่ำซันรวยแล้วตอนนี้
แม็กทำไมไม่มาหาแม่บ้างลูก
มันไม่มาหรอกมันรวยแล้วมันยิง
หนูถ้าหนูไม่รวยหนูอย่ามาหาแม่ถ้าหนูรวยหนูมาแต่หนูรวยแล้วหนูไม่มาแม่ไม่พูดแล้ว
ผมกลัว <laughs> เห็นกับเงินที่บ้านเลยวะ กูยอมแม่กูละเดี๋ยว คิดถึงทุกคนเลยนะคะนั่งอ่านคอมเมนต์อยู่อ่านไม่ทันเลยสวัสดีค่ะแม่เทพที่เคารพรักโอ้โหแม่น้องคนนี้มาเป็นพิธีการเลย คิดติดตามพี่นุกกี้และแม่เทพตั้งแต่สมัยโซเชียลแคมยังน่ารักเหมือนนะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะ
พี่เนยบอกว่าไม่ลืมค่ะแม่รอบหน้าไปหาจ้าขอ500นะแม่
<laughs> เนยจะมาขอแม่500เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเนย
<laughs> ไม่แม่ขอพี่เนย500ถ้ามารอบหน้า
อ๋อ
สวัสดีค่ะ เอ้ยสวัสดีครับแม่เทพ FC แม่เทพนะคะ
โอ้ขอบคุณมากนะที่ไม่ลืมแม่
อุ้ยคอมเมนต์ขึ้นมาเยอะเลยอะ
ที่ไม่ลืมแม่นะลูกนะ
แม่เทพหอมพี่นุกหน่อยครับ
ไม่
หายไปไหนมาอ๋อพี่นุกกี้อยู่ร่มเกล้าค่ะคุณแม่อยู่นนทบุรีมันอยู่ไกลกันร่มเกล้านี่รู้สึกว่ามันอยู่แถวสุวรรณภูมิเนาะแล้วว่าที่ที่คุณแม่อยู่อ่ะมันอยู่คนละฝั่งไงของกรุงเทพอ่ะ
เบาๆเด็กแล้วก็หน่อย
สุวรรณภูมิมันอยู่ตรงนั้นแล้วแม่เนาะ สุวรรณภูมิมันอยู่ฝั่งตรงข้ามมันคนละซีกเลยเนาะ
คนละซี่
เออใช่ค่ะเลยไม่ได้ถ่ายคลิปกันช่วงนี้มาช่วงนี้แต่ตอนนี้พี่นุกกี้มาแล้วมาเยี่ยมนะคะเพราะว่าสิงหาวันแม่พี่นุกกี้ก็จะทำสิ่งดีนะคะให้กับคุณแม่นะคะให้คุณแม่มีความสุขนะคะ
โอ้ยสงสารลูกกูจังเลย
เนี่ยกล้วยไม่สบายมากเลยค่ะเพื่อนๆพี่นุกกี้จะต้องดูแลอีกแล้วอะ ต้องเสียเงินให้แม่ให้น้องและให้หมาอีกคือทุกวันนี้พี่นุกกี้เหมือนเป็นผู้นำครอบครัวเลยนะคะ
โอ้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 
โอเคค่ะก็ไม่มีอะไรมากนะคะพี่นุกกี้ก็จะมาทักทายแบบว่าหอมปากหอมคอนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะเนาะ แล้วก็จะมาทำคลิปสนุกๆคุยกันเฮฮาสัพเพเฮระนะคะแล้วก็เดี๋ยวเห็นคุณแม่ว่าจะมีกิจกรรมนะคะมาแจกขนมพวกน้ำเนื้อน้ำคงน้ำโค้ก
แจกให้ใครวะ
สโมโซแจกให้แฟนคลับฟรีๆอ่ะใช่ไหมแม่มีโปรแกรมจะแจกใช่ไหม
แจกฟรีแฟนคลับยื่นเงินมา500 500แม่แจกทันที
เดี๋ยวว่า ในเพจเราก็ไม่เคยมีกิจกรรมอะไรนะเพราะเราก็เป็นเพจบ้านๆอ่ะเดี๋ยวพี่นุกกี้จะไปเดี๋ยวได้เงินจากสามีสิ้นเดือนนี้ว่าจะหาซื้อ
จะไปซื้อของมาแจกอะเอาเงินให้แม่ก่อนลูก
<laughs> เออ
ตอนนี้แม่แย่
ก็ให้แม่
ตอนนี้แม่แย่
<laughs> ก็เดี๋ยวให้แม่ส่วนหนึ่งแล้วพี่นุกกี้อาจจะซื้อแบบพวก
ให้กู200แต่ซื้อของมากินเป็นพันใช่ไหม
ไม่ซื้อของแบบกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักไว้แบบให้เล่นกับแฟนคลับอย่างเงี้ยแล้วให้แม่เทพส่งเงี้ยเนาะ
โอเค
โอเคค่ะพี่นุกกี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องขอบคุณนะคะ เซรั่มนะคะที่คุณพี่อะค่ะ ส่งมาให้นุกกี้นะคะชื่อคุณพี่กุสุมานะคะเป็นเซรั่มนะคะสำหรับคนที่มีผิวที่เซนซิทีฟเป็นสิวง่ายค่ะของคุโซมานะคะที่ส่งมานุกกี้ใช้ขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวนุกกี้จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูเหมือนกันนะคะเนาะอันนี้ต้องขอบคุณและขอจะรีวิวให้เลยจริงๆเนาะว่าเป็นยังไงนะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะนะคะ แม่เทบ๊ายบายแฟนคลับหน่อย ส่งจุ๊บด้วย
มองไม่เห็น
จริงๆนะมันมีห้องที่จะเชื่อมตรงนี้ถ้าทุบประตูทำประตูคือห้องนอนนี่แต่ความนี้ว่าเขาเป็นคนที่กลัวค่ะกลัวว่าลูกเต้าจะมาขโมยของเลยก็ต้องนอนอยู่ในร้าน
ถอดแว่น ขนาดห้องเล็กนิดเดียวนะพวกมึงยังขโมยกู แล้วถ้าเกิดกูไปเปิดห้องเมอเริ่มเมอล่าแล้วกูอาจจะ มีอะไรเหลือ
แม่ก็เป็นแบบนี้นะมนุษย์แม่เนาะเป็นอย่างเงี้ยค่ะพี่นุกกี้ผอมลงไหมหลายคนทักค่ะหลายคนทัก แต่มันก็ผอมลงแล้วเนาะ แต่ชุดใหม่พี่นุกกี้สวยไหม พี่นุกกี้ชอบใส่แบบอย่างเงี้ยมันไม่ชอบใส่รัดๆนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ใส่รัดรูปไม่สวยเพราะว่าเราเป็นคนหุ่นแบบไม่ได้แบบสับอะไรมากมายก็เลยต้องใส่แบบ สบายๆมันก็จะดูแบบผู้หญิงผู้หญิงไอ้สวัสดีค่ะน้องกุ้งกิ้ง เดี๋ยวไปเล่นอ่ะเดี๋ยวเจอกันที่ใน ROV นะคะ ROV เดี๋ยวพี่นุกกี้ไปรอ ROV ค่ะเดี๋ยวพี่นุกกี้จะเล่นแทงให้นะคะแล้วน้องกุ้งกิ้งก็เล่นเมดให้พี่นุกกี้นะคะโอเคนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะคิดถึงทุกคนนะคะไปบ๊ายบายก่อนค่ะเฮ้ย ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะต้องพูดอย่างนี้สิบ๊ายบาย